สวัสดีครับ คลิปนี้ผมชวนทำเมนูผัดซีอิ้วเส้นใหญ่นะครับ โดยเตรียมส่วนผสมนะครับ แล้วก็จะใช้เส้นใหญ่ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะครับ น้ำปลานะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรส แล้วสุดท้ายนะครับก็จะเป็นน้ำส้มกับซีอิ๊วดำครับ เราก็จะคลุกให้ส่วนผสมของทั้งหมดเข้ากันนะครับ ก็จะทำให้เส้นมันไม่ติดกันนะครับ แล้วก็เป็นการปรุงเส้น หลังจากนั้นเราจะพักไว้ใส่น้ำลงในกระทะนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็นำคะน้าที่เราหั่นแล้วมาลวกให้พอสุกจะเป็นสีออกเขียวแบบนี้เลยนะครับ เราก็พักให้สะเด็ดน้ำนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ผัดนะครับ ให้กระเทียมหอมนะครับ ก็จะผัดไปเรื่อยๆโดยใช้ไฟอ่อน วิธีการนี้ก็จะทำให้หมูจากน้ำมันจากหมูมันออกมานะครับทำให้มันไม่มันมากนะครับ พอหมูเริ่มสุกนะครับ ก็จะเห็นว่ามีน้ำมันออกมานะครับ เราก็จะทำการใส่ไข่เป็ดลงไป3ฟองครับ แล้วก็ตีให้แตก แล้วก็ให้ไข่มันเซ็ตตัวสักหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการทำให้หมูมันกับไข่มันมีส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ใส่เส้นลงไปแล้วก็ผัดนะครับ พอผัดไประยะหนึ่งแล้วเราใส่ผักลงไปครับ แล้วก็คนส่วนผสมของทั้งหมดให้เข้ากัน อาจจะชิมรสชาติดูได้นะครับ ให้รสชาติออกเปรี้ยวเค็มหวาน บางที่เขาใส่พริกเลยนะครับ เราก็ผัดไปอีกสักระยะหนึ่ง ก็จะเห็นว่ามันก็เส้นก็จะกำลังดี เป็นเมนูที่อร่อยมากนะครับ